กราบสวัสดีพี่น้องที่รักในพระคริสต์ วันนี้เป็นวันที่ 22 ของเดือนที่ 1 ปี 2023 ขอบคุณพระเจ้าที่นำหอมมาแบ่งปันกับพี่น้อง ก่อนอื่นให้เราอธิษฐานนะคะ ข้าแต่พระบิดาเจ้า ฝากเวลาต่อไปนี้ไว้ใต้การทรงนำของพระองค์ ขอพระองค์ทรงตรัสกับข้าพเจ้าทั้งหลาย เถิด ขอบคุณพระองค์ในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน นะพี่น้องคะ หัวข้อวันนี้คือจงหวังในพระเจ้าที่สามารถทำสิ่งใหม่ๆได้ พระธรรมอิสยาห์บทที่ 43 ข้อที่ 18 ถึงข้อที่ 20 ได้กล่าวไว้ว่า พระองค์ตรัสดังนี้ว่า อย่าจดจำสิ่งที่ล่วงเลยมาแล้วนั้น อย่าพิเคราะห์เรื่องในอดีต นี่แน่เรากำลังทำสิ่งใหม่ๆ บัดนี้มันงอกขึ้นมา เจ้าไม่เห็นหรือ และเราจะทำทางในถิ่นทุรกันดาร และแม่น้ำในที่แห้งแล้ง สัตว์ในป่าทุ่งจะให้เกียรติเรา คือหมาป่าและนกกระจอกเทศ เพราะว่าเราให้น้ำในถิ่นทุรกันดาร และให้แม่น้ำในที่แห้งแล้ง เพื่อให้น้ำดื่มแก่ชนชาติผู้ที่เราเลือกสรร คือชนชาติที่เรา ปั้นเพื่อเราเอง เพื่อเขาจะกล่าวคำสรรเสริญเรา นะพี่น้องคะ เมื่อ ฟังข้อที่ 18 นะ ไม่ทราบว่าพี่น้องมีความรู้สึกอย่างไร เมื่อหอมอ่าน หอมก็รู้สึกว่าพระเจ้าก็แปลกนะ ในพระธรรม ในพระคัมภีร์ พระเจ้า ก็ได้ตรัสกับชาวอิสราเอล หลายต่อหลายครั้งเกี่ยวกับเรื่องราวในอดีต อย่างเช่นการที่ออกจากอียิปต์ใช่ไหมคะ พระเจ้าช่วยกู้เขาอย่างไร ทุกครั้งที่พวกเขาทำบาป หรือดื้อดึง หรือ อยู่ห่างจากพระเจ้า หรือกบฏต่อพระเจ้า ไปกราบไหว้รูปเคารพ พระเจ้าก็ ตักเตือนพวกเขา แล้วก็ให้พวกเขาน่าจงมีใจกตัญญู โดยที่คิดถึงในอดีตพระเจ้าได้ทำอะไรกับชนชาติอิสราเอล แต่ที่นี่พระเจ้าบอกว่าอย่าจดจำสิ่งที่ล่าเลยมาแล้วนั้น และอย่าพิเคราะห์ในเรื่องในอดีต ทำไมพระเจ้าจึงพูดเช่นนี้อ่ะ ใช่ค่ะพี่น้องคะ ชีวิตของเรานะ โดยเฉพาะในอดีตของเรา ความจริงมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณจดจำค่ะ แต่หากเราจดจำสิ่งเหล่านั้น โดยท่าทีที่ไม่ถูกต้อง จะทำให้เราล้มเหลวได้ เพราะว่าชาวอิสราเอล กลุ่มที่ อ่านถ้อยคำนี้อ่านพระคัมภีร์ตอนนี้คือกลุ่มที่เขากำลังอยู่ใน ที่ประเทศบาบิโลนเขาเป็นเชลย เขากำลังรอคอย คำสัญญาของพระเจ้าที่ให้กับพวกเขาว่าถ้าเหมือน70ปีแล้วพวกเขาจะสามารถกลับไปที่กรุงเยรูซาเล็มได้ แต่เมื่อพวกเขารอคอยพวกเขารู้สึกไม่ไหวแล้วเพราะว่าอยู่ที่บาบิโลนนะซึ่งเป็นที่ที่พวกเขารู้สึกทุกข์มากพวกเขาอยากกลับไปที่กรุงเยรูซาเล็มแล้วก็พวกเขาก็คิดถึงอดีตของเขาที่อยู่ที่กรุงเยรูซาเล็ม เมื่อมีอะไรบ้างหรือมีอะไรสิ่งดีๆบ้างอะไรล่ะอะไรที่เป็นสิ่งที่ สนุกสนานได้นะพี่น้องคะเมื่อพวกเขาคิดอย่างนี้จึงใน สร้างความบ่นหรือความสงสัยต่อพระเจ้าว่าพระเจ้า ละทิ้งพวกเขาแล้วหรอ พระเจ้าไม่รักพวกเขาแล้วหรอ ทำไมพระเจ้าไม่ทำอะไรเลยล่ะพี่น้องคะ ความคิดเหล่านี้ความรู้สึกเหล่านี้ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเขาสงสัยพระเจ้า ดังนั้น พระเจ้า ก็บอกว่าอย่าจดจำเลย อย่าพิเคราะห์เลย แล้วในข้อที่19ถึงข้อที่21พระเจ้าบอกว่าตรงกันข้ามพวกเธอนะต้องทำอะไร ในข้อที่19ที่นั่นบอกว่า เรากำลังทำสิ่งใหม่ๆ บัดนี้มันงอกขึ้นมา เจ้าไม่เห็นหรือ และเราจะทำทางในถิ่นทุรกันดารและแม่น้ำในที่แห้งแล้ง สิ่งแรกพระเจ้าบอกกับพวกเขาว่าต้องไปสังเกตดู อย่างดีๆว่าเรากำลังทำสิ่งใหม่ๆอะไร บ้างอยู่ล้อมรอบพวกเธอ พวกเธอคิดว่าอยู่ในสถานการณ์นั้นผิดหวังหรอพวกเธอคิดว่าเราละทิ้งพวกเธอหรอแต่พวกเธอได้เงยหน้าดูที่อยู่ล้อมสถานการณ์ที่อยู่ล้อมรอบเจ้าไหม มีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นนะสิ่งนั้นก็คือ พระเจ้าจะทำทางในถิ่นทุรกันดารและแม่น้ำในที่แห้งแล้ง พระเจ้ากำลังทำการอัศจรรย์เพราะว่าการที่ อยู่ที่ถิ่นทุรกันดารที่จะทำทางในถิ่นทุรกันดารนั้นและทำแม่น้ำสร้างแม่น้ำในที่แห้งแล้งนั้นซึ่งเป็นสิ่งที่พระเจ้าทำได้ และมีแต่พระเจ้าเพียงผู้เดียวที่ทำได้ด้วย นะพี่น้องคะเพราะว่าพระเจ้าเป็นพระผู้สร้าง อย่าสงสัยในพระเจ้าเลย แล้วเราต้องสังเกตข้อที่19ว่าสังเกตดูอะไรมีสิ่งใหม่ๆกำลังงอกขึ้นค่ะ นี่หมายถึงว่าเมื่อเราดูที่ ทุ่งที่ถิ่นทุรกันดารเราไม่เห็นอะไรเลยหากเราดูดีๆนะเราจะเห็นมีบางอย่างที่กำลังงอกขึ้นอยู่ ก็คือ ความจริงนะพระเจ้ากำลังทำกิจในสถานการณ์ของพวกเธอแล้ว นั่นก็คือพระเจ้าอีกไม่นานนะพระเจ้าจะให้ประเทศเปอร์เซีย มีอำนาจมากขึ้นแล้วจะเหนือกว่าชาวบาบิโลน และชาวเปอร์เซียก็จะยกทัพมาโจมตีบาบิโลน แล้วหลังจากนั้น กษัตริย์ของ เปอร์เซียนะก็จะ ปล่อยพวกชาวอิสราเอลกลับไปที่กรุงเยรูซาเล็ม ตามคำสัญญาของพระเจ้าถ้าอย่างนั้นพวกเธอไม่ได้ไปดูหรอมีบางอย่างใหม่ๆเกิดขึ้นแล้วนะ แล้วก็ใน ข้อที่20พระเจ้ายังบอกว่า พวกเธอได้สังเกตไปดูได้ไหมที่สัตว์ป่านะ ในทุ่งที่กำลังทำอะไร เหมือนสัตว์ป่าหรือนกกระจอกเทศมันทำอะไรอ่ะมัน ก็รู้ว่าที่ในถิ่นทุรกันดารน่าจะมีน้ำแล้วก็จะ ในที่แห้งแล้งจะมีแม่น้ำพี่น้องคะ สัตว์ป่า นกกระจอกเทศยังไม่สงสัยพระเจ้าเลยเพราะว่านี่เป็นสัญชาตญาณของพวกเขาว่าพวกเขารู้ว่า พระเจ้า จะเตรียมอาหารให้กับพวกเขาแล้วเราล่ะ พระเจ้าบอกว่าเราคือประชากรของพระเจ้าพระเจ้าจะไม่เตรียมให้เราหรือ แล้ว ในข้อที่21พระเจ้ายังบอกว่า พระเจ้ามีความสัมพันธ์พิเศษกับชาวอิสราเอล พระเจ้าได้ให้ อิสราเอลนะเป็นประชาชนของพระเจ้าและก็ได้ ช่วยกู้ชาวอิสราเอลให้รอดพ้นจาก มือของศัตรูก็เพื่อว่าอยากให้ชาวอิสราเอลสรรเสริญพระเจ้านะพี่น้องคะพระเจ้ามีจุดประสงค์ในการที่จะสร้างมนุษย์ขึ้น แล้วก็มีจุดประสงค์ที่จะให้ชีวิตของเราเป็นชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าเป็นคนที่มีความสัมพันธ์พิเศษกับพระเจ้าใกล้ชิดกับพระเจ้าและเป็นพยานของพระเจ้า ถ้าอย่างนี้พระเจ้าจะไม่ช่วยเราหรอ จะไม่ให้เราเป็นพยานถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าถึง กิจที่พระเจ้าได้ทำในชีวิตของเราหรอพี่น้องคะ ถ้าเป็นเช่นนี้ทำไมเรา ไปบ่นพระเจ้าทำไมเราเริ่มปีใหม่ของเราด้วย ความคิดที่ลบอยู่ในทางลบทำไมเราไม่ วางความหวังในพระเจ้าของเราที่สามารถทำสิ่งใหม่ๆได้ พี่น้องคะ ก็เลยนี่เป็นคำหนุนใจซึ่งกันและกันนะให้เรา อย่าจดจำสิ่งที่ ไม่ดีนั้นอยู่ในอดีต แล้วให้เราทำอะไรให้เรา มี ไว้ในการสังเกตว่าพระเจ้ากำลังทำอะไรในชีวิต ล้อมรอบเรา ให้เรา มีความหวังไว้วางใจในพระเจ้าไม่สงสัยพระเจ้าเลยที่พระเจ้าสามารถที่จะเปลี่ยนสถานการณ์ของเราจากสถานการณ์ที่เลวร้ายกลายเป็นสถานการณ์ที่ดีงาม แล้ว ให้เรานะมี เชื่อพระเจ้าอย่างไม่สงสัยเลย แล้ว ให้เราอย่าลืมว่าเรามีความสัมพันธ์ที่พิเศษกับพระเจ้า พระเจ้า มีจุดประสงค์ในชีวิตของเราให้เราเป็นพยานของพระเจ้าดังนั้นให้เราใกล้ชิดกับพระเจ้า ให้เรา รักษาความสัมพันธ์กับพระเจ้าแล้วเราจะได้ เห็นถึง ความหวัง ที่เรามีต่อพระเจ้านั้นจะไม่ผิดหวังเราจะได้เห็นสิ่งใหม่ๆที่พระเจ้าจะทำในปีใหม่นี้ ให้เรา จงหวังในพระเจ้าที่สามารถทำสิ่งใหม่ๆนะคะให้เราร่วมใจกันอธิษฐานข้าแต่พระบิดาเจ้าด้วยใจที่ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่สามารถ ทำสิ่งที่ เป็นไปไม่ได้นั้นกลายเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ข้าพเจ้าทั้งหลายก็ขอพระเจ้าทรงทำการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของข้าพเจ้าทั้งหลายให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นคนที่พระเจ้าทรงพอพระทัยเป็นคนที่ให้เกียรติพระเจ้าเป็นคนที่ให้ข้าพเจ้าทั้งหลายจะเป็นพยานต่อพระเจ้าที่จะสรรเสริญพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าขอพระเจ้าทรงนำในปีใหม่นี้ขอบคุณพระองค์ในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะคะสวัสดีค่ะ